อ้าวจำครูได้ไหมจาก part ก่อนอ้าววันนี้ครูจะมาทดสอบเรื่องการว่ายน้ำเป็นคู่นะเย็ดเคได้จะศึกษาเอารอบสองแล้วเฮ้ยฉันอยากกลับไปเจอเธออีกแล้วเอาล่ะเดี๋ยวครูจะตัดสินสนามก่อนนี่ก็คือคู่ทุกคนก็อาจจะมีนักเรียนใหม่เข้ามาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเรียนอะไรก็ว่าไปนะเชิญดูเอาเองเลยนะ เนอะ เฮ้ยทำไมนี่มันใหญ่ยังเลยวะ และนี่ก็เป็นฝั่งของนักเรียนหญิงน่ารักทุกคนเลยนั่นไม่ เนี่ยแต่มีวิเทอร์โรงเรียนนี่แหละแม่งเป็นสีชมพูแป่นเลย อาจารย์ว่าหนูเลยคะ เอาล่ะนี่คือสนามสอบของทุกคนนะเอาล่ะสเกตตันเริ่มก่อนฉันขอเริ่มก่อนเลยเฮ้ยก่อนหรือกันนะไฮยอฟูชูฟูชูโยโย เป็นไงเทพซ่าไหมโนนี่ฉันจะแบบว่าแบบธรรมดาแบบเฟี้ยว เธอน่ะ ไม่ต้องห่วงที่รักฉันช่วยเธอเองจับมือฉัน โอเค ขอบคุณมากเลยอ้วเป็นลมแป๊บโอ้ย หรือเป็นลมเลยเหรอเนี่ย โอ้ยทำได้ดีมากเลยนะทั้งสองคนนี่มันเก่งจริงๆฉันงั้นขอเลิกก่อนแล้วกันนะย่า ถ้ากบมหัศจรรย์ ฉันก็ ทำตามเธอเลยก็แล้วกันนะเงี้ยโอ้โชตีลังกาอาสามตลกโหย โอ้ย creeper ไปแล้วกายกรรมมาจากไหน เฮ้ฉันไม่เอาฉันไม่กลัวน้ำ เพราะฉะนั้นฉัน ก็ด้วย ฟุตฟิต ไม่ได้เรื่องนั่นมันการโกงข้อสอบนะ มาเริ่มใหม่ เธอไปก่อน ชึบเธอไปก่อนเลยก็แล้วกัน ไม่ ถ้างั้นนี่เนี่ย ใช้ไม่ได้เลยทั้งสองคนเนี่ย เอาละต่อไป เป็นคู่ซอมบี้นะเอาละบี้ก่อนเลยครับ คงไม่มีอะไรหรอก น้อยมันกางเกงซอมบี้คู่นี้นา โอ้จริงแล้ว นี่ แต่เธอแล้วอะขำอะไรน่ะ อะไรขำลงคุณน่ะ ขำลงคุณเดี๋ยวนะ Oh no จิ๊บจะว่าไหมนะนี่ วิชาเดินใต้น้ำใช้ไม่ได้เลยนะนี่ ถ้างั้นขอเริ่มกันเลยวิชาเดินบนน้ำ วิชา เฮ้ยจิ๊บฉันว่ายไปธรรมดาแล้วกันไม่อยากใช้วิชาลับ ทำได้ดีมากเลยนะศึกษาคุณ กูจะเสียงหล่อหับห้องสิ คือฉันไม่อยากไปเลยนะนั้นถ้างั้นฉันไปก่อนก็ได้เนอะหมอนี่จะขึ้นหลังฉันมาเลย ขอบคุณนะสไปดี้โก นะ คือฉันขอไปก่อนไปเลยบีหนึ่ง ไปเลยบีสอง ทำได้ดีมากเลยนะวิเทอร์โอ้บอยเสียหล่ออีกแล้ว เอ๊ฉันขอ เริ่มก่อนแล้วกันนะฟึบ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  สบายสบายกล้วยกล้วย โอ้ยเดิมมันน้ำมาละนี่วิชา ปีอีกนางฟ้า ทำได้ดีมากเลยนะไม่ถือว่าไม่เป็นการเอินโกงนะเนี่ย ต่อไป ผมขอเริ่มก่อนเลยนะ โอ้ยดำแกก็โง่จริงๆเลยเนี่ยก็ก่อน ขนาดน้องพัดก่อนน้องช่วยพี่ไม่ได้เลยโอ้ทำได้ดีมากเลยนะ คือว่าฉันขอเริ่มก่อนเลยนะ นี่ฉันจะใช้สมองคิดเอากัน ตด โอ้ I believe แค่ โอ้ยโง่จริงๆใช้แค่เรือมันก็จบแล้ว เอว ทำได้ดีมาก เอาล่ะนี่กูเก่งของนักเรียนทุกคนใครตกอกไปเช็ดขี้หน้าห้องน้ำกูด้วย